เรือนนี้จะเป็นนาฬิกา Rado Diastar Automatic นะคะ เป็นของหลุดจำนำของแท้จาก shop แล้วก็ข้อมือนี้สำหรับผู้ชายค่ะ เป็นระบบ automatic นะคะ ไขลานแบบตั้งเวลาเอง กระจกเป็น sapphire crystal กันรอยขีดข่วนค่ะ แล้วก็ตัวเรือนนะคะจะเป็นสแตนเลสชุบ CVD สีทองนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะมีขอบสีดำนะคะ มันจะมีสัตว์ลายสีดำก็จะดูเท่ๆนะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็นเทคโนโลยีของ Rado ในการเคลือบสีนะคะ สีทอง มันจะไม่ลอกไม่ดำนะคะ สีจะอยู่งี้ตลอดไปค่ะ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางนะคะ ของเรือนนาฬิกาอยู่ที่ 35 มิล ความหนานะคะอยู่ที่ 10 มิลค่ะ เป็นนาฬิกาของสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ใส่แล้วก็จะดูหรูหรามีระดับค่ะ ด้านหลังนะคะ เดี๋ยวนาจะสวมใส่ให้ชมนะคะ อันนี้เป็นข้อมือน่าจะเล็กนะคะ สวมใส่ก็จะเต็มข้อมือมากค่ะ หน้ากว้างของสายเนี่ยค่ะ อยู่ที่ 18 มิลนะคะ หน้ากว้างของสาย แล้วก็ความยาวข้อมืออยู่ที่ 16 เซนค่ะ เรือนนี้นะคะจะมีตำหนิอยู่นิดนึงนะคะ ตรงนี้เป็นรอยขีดบางๆค่ะ แทบจะมองไม่เห็นเลยนะคะ ทางร้านตีสภาพให้อยู่ที่ 90% ค่ะ หน้าปัดนี่จะเป็นหน้าปัดสีดำนะคะ ประดับคริสตัลสีขาวค่ะ แล้วก็เรือนนี้ไม่มีกล่องนาฬิกามานะคะ น้องมาแต่ตัว เรือนนี้ถ้าซื้อใหม่นะคะ อยู่ที่ประมาณ 53,000 ค่ะ ถ้าซื้อจากช็อปนะคะ แต่ถ้าของเราร้านมือสองเนี่ย เราขายราคาถูกๆ สภาพดีๆนะคะ ราคาอยู่ที่ 19,900 บาทเท่านั้นเองค่ะ